คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่า ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ หรือว่าเวลาที่อยากที่จะลงมือทำอะไรจริงๆเนี่ย ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้สำเร็จไหม วันนี้ติน่าจะมาบอกวิธีแก้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้เนี่ย เรามาดูสาเหตุที่เราไม่มั่นใจในตัวเองก่อนนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม เป็นเพราะว่าเขาขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วไอ้ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันไม่ได้เกิดจากแบบว่าโอ้เราพูดกับตัวเองฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเองฉันเชื่อในตัวเองหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากการกระทำของเรา เช่นถ้าสมมติว่าปีนี้ใครตั้งเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนัก สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปออกกำลังกายจันทร์ถึงศุกร์วันละ1ครั้งใช่ไหมแล้วเนี่ยจะสิ้นเดือนมกราแล้วเนี่ยเราไปแค่2ครั้งเท่านั้นเอง จากที่เราสัญญากับตัวเองว่าฉันจะไปออกกำลังกาย แล้วเราก็ไม่ไป เนี่ยเป็นการที่อะไร เป็นการที่เราผิดสัญญาแล้วความเชื่อมั่นของเราอะความเชื่อมั่นในตัวเองของเราอะมันก็จะค่อยๆหายไป หรือถ้าเราบอกตัวเองว่าปีนี้เราจะกินอาหารที่มีสุขภาพที่แบบทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เราจะเลิกกินน้ำชงที่หวานๆ เราจะเลิกกินชานม แต่ทุกวันนี้เราก็ยังกินเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมพอเราผิดสัญญากับตัวเองอะเราก็จะเริ่มไม่เชื่อในตัวเองแล้ว เหมือนถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อน แล้วเพื่อนมันคอยที่จะอะไรผิดนัดตลอดเรานัดมาทีไรทีไรมันผิดนัดตลอด หรือว่ามันบอกว่ามันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ มันไม่เคยทำเลย เราก็เริ่มที่ทำไม เราก็จะเริ่มที่ไม่เชื่อเพื่อนคนนั้นแล้วใช่ไหมอะเหมือนกันถ้าเราผิดสัญญากับตัวเองนะเว้ยความเชื่อมั่นในตัวเราอะมันก็จะหายไป แล้วพอเราไปตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ เราอยากลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำไอ้ทุกอย่างที่เราสะสมมาไอ้ความที่เราแบบผิดสัญญากับตัวเองนู่นนั่นนี่เนี่ยมันก็จะมารวมกันหมดเลยกลายเป็นอะไรกลายเป็นเราอ่ะก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเว้ยว่าเราจะทำได้โอเคไหมที่น่าเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ยเขาเนี่ยจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแต่เขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปช่วยโลกเนี่ยเก็บที่นอนหรือยังซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะ ถ้าเรายังอะไรอ่ะ เรายังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ เรายังไม่มีวินัยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในตัวเองอ่ะ พอเราจะไปทำเรื่องใหญ่ๆอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบอยู่ดีๆฉันก็จะแบบมั่นใจหรือแบบฉันก็จะแบบมีความเชื่อมั่นขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย แทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคืออะไร คือเริ่มจากอะไรที่มันเล็กๆก่อนนะคะ เช่นสมมุติว่าใครบอกกับตัวเองว่าฉันจะตื่นนอนตอนเช้า 8 โมงทุกวัน ก็ทำไม่ได้ดิแล้วพอเราทำได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะติน่าให้ตัวเลขเลยอย่างน้อย 21 วันนะเราจะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว และมันเกิดจากสิ่งเล็กๆแบบนี้นะเว้ย เราอย่ามองข้ามว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองอะไรแค่นี้ไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลยไม่ความมั่นใจเนี่ยมาจากอะไรแบบเนี้ยมาจากนิสัยเล็กๆเนี่ยที่เราสร้างมันขึ้นมาจนมันทำไมมันเป็นกิจวัตรทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าเฮ้ยต่อไปเป้าหมายใหญ่ๆนะฉันก็ทำได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเลยว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยผิดสัญญากับตัวเองบ่อยเกินไปหรือเปล่า นะคะอย่างที่สองก็คืออะไรอย่างที่สองเนี่ยคือสมมุติว่าโอเคใครที่แบบเรามีกิจวัตรอะไรประจำวันเราเล็กๆหรือเรามีเป้าหมายอะไรของเราเล็กๆเนี่ยแล้วเราทำได้แล้วเราทำเป็นประจำประจำเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยๆแล้วแหละแต่มันไม่ออกมาใช่ไหมมันไม่ฉายออกมามันไม่แบบว่าชายออกมาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถามว่าทำยังไงนะคะอันนี้ที่ได้เรียนรู้มาจากโทนี่โรบินส์นะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจหรือกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะอยู่ใน state ของอารมณ์เหล่านั้นนะคะ state คืออะไรคือ ท่วงท่านะคะท่วงท่าท่านั่งท่าเดินท่ายืนการพูดน้ำเสียงหรืออะไรเงี้ยมันจะออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเราดูเลยว่าตอนที่เราไม่มั่นใจอะลักษณะท่าทางของเราอะเป็นยังไงคนส่วนใหญ่เวลาไม่มั่นใจนั่งห่อๆมานั่งห่อๆก้มหน้าพูดเบาๆสวัสดีค่ะโอ้ยอย่างนั้นละค่ะอันนี้ละค่ะค่ะ ใช่ไหมอันนี้คือไม่มั่นใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมั่นใจทำไมท่าเราต้องมาก่อนโอเคไหมนั่งหลังตรงใช่ไหมอกผายไหล่ผึ่งพูดฉะฉานพูดดังฟังชัดท่ามันต้องมาก่อนโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอท่ามาเนี่ยมันจะนำมาลมหรือบางคนเนี่ยสมมติว่าเราเคยเห็นใครแบบเศร้าๆแบบเหงาๆร้องไห้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะหดตัวอย่างนี้ใช่ไหมบางทีนอนบนเตียงเนี่ยนอนหดอย่างนี้เลยถูกไหม แต่ถ้า สมมุติว่าเขา happy ดีใจมีความสุขมันจะมีท่ามันเย่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราต้องให้อะไรท่วงท่าของเราอะได้นะคะอย่างติน่าเนี่ยบางทีติน่าเวลาที่มีประชุมนะคะกับในทีมอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่ติน่ามีสอนสมมุติว่าติน่าสมมติว่าติน่าแบบไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยนะแต่ติน่ารู้เลยว่าติน่าอยู่ใน state ของความมั่นใจอะติน่าจะนั่งตรงแล้วติน่าจะแบบเนี้ย พูดกับกล้องแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่มันฉะฉานติน่าจะมีโหมดของติน่าที่มันเป็นตัวตนที่มั่นใจแต่ว่าพอลุกออกไปอ่ะจะไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยมันก็มีบ้างก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าเราต้องรู้ ไอ้นี่ให้ได้ state ของตัวเองให้ได้ว่าตอนที่เราไม่มั่นใจอ่ะเราทำท่าแบบไหนเรานั่งแบบไหนเราพูดแบบไหนเราหายใจแบบไหนนะแล้วก็ทำไมเราก็ดึงตอนที่เรามั่นใจมาลองนึกภาพดิไอตอนที่เรามั่นใจอ่ะท่วงท่าเราเป็นแบบไหนเรานั่งตัวตรงหรือเปล่าเรายืนแบบหลังตรงหรือเปล่าเราอกผายไหล่ผึ่งหรือเปล่าเราหายใจช้าๆหรือเปล่าแต่ว่ามั่นคงเสียงเราหนักแน่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยนะคะที่จะเสริมความมั่นใจให้กับเราแต่อย่างที่ติน่าบอกนะความมั่นใจเนี่ยมันต้องเกิดจากอะไรมันต้องเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเนาะและที่ติน่านำมาบอกในวันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สใหม่ของติน่าเนาะชื่อว่านี่แหละฉันที่มั่นใจถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากที่จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไม่อยากที่จะหงอยๆเฉาๆไม่กล้าพูดไม่กล้าทำไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะโอเคไหมถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะเราจะเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จหรืออย่างน้อยเขาก็มีความสุขอ่ะในวันวันหนึ่งที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ทำไมเป็นคนที่มีความมั่นใจ แต่ว่าเราอะเมื่อไหร่เราจะมั่นใจ แล้วติน่าบอกเลยว่าความมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝึกได้นะแต่ก่อนติน่าก็ไม่ได้มั่นใจ แต่ติน่าก็ฝึก ไม่ถ้าติน่าไม่ได้ฝึกมาติน่ามาบอกไม่ได้หรอกว่าวันนี้ติน่าทำได้ยังไงโอเคไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่อ่ะปีนี้ฉันจะเป็นคนที่มั่นใจสักทีนะคะ ก็คอร์สนี้เลยนี่แหละฉันที่มั่นใจ ถ้าสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ @tinavocab นะคะพิมพ์ตัว at ด้วยเนาะ @tinavocab และตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะคะ จะหมดเขตวันที่ 31 มกราคมนี้แล้ว ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะ ก็รีบทักไลน์มานะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ